ก็สเตียรอยด์นะครับจริงๆแล้วมันก็เรียกว่าเป็นฮอร์โมนประเภทหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับที่เกิดจากกับการทำงานของพวกต่อมหมวกไตเดิมอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นสเตียรอยด์ที่เกี่ยวข้องกับภายในร่างกายแต่ถ้าเกิดว่าสเตียรอยด์ที่เรารับเข้าไปนะครับมันก็คือเป็นสเตียรอยด์ที่เขาเรียกว่าเป็นคอร์ติโคสเตียรอยด์เป็นสเตียรอยด์แบบรูปแบบหนึ่งที่ใช้ในการรักษาโรคสเตียรอยด์ที่ใช้ในการรักษาโรคเนี่ยถ้ามีหลายฟอร์มด้วยกันนะครับมีแบบกินนะครับแล้วก็หนึ่งก็คือเป็นใช้เฉพาะที่เช่นเรื่องของยาหยอดตาสเตียรอยด์นะครับยาพ่นจมูกนะครับแล้วก็รวมถึงยาทาที่หมอผิวหนังชอบใช้กันสเตียรอยด์เนี่ยครับก็คือมันเป็นสารที่ใช้ในการลดอักเสบนะครับเนาะจริงๆสามารถใช้รักษาโรคได้หลายอย่างนะครับเช่นเป็นผื่นแพ้ภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบผื่นระคายเคืองต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรูปแบบกินเนี่ยก็คือใช้รักษาเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นยากดภูมิอ่อนๆที่ใช้ในการรักษาโรคได้ต่างๆนะครับเนาะก็คือจริงๆรักษาโรคอักเสบที่เป็นเยอะทั่วร่างกายอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าใช้รักษาโรคอักเสบบางอย่างเช่นพวกรูมาตอยด์อะไรเงี้ยครับเนาะก็คืออันนี้ก็คือเป็นยาที่สามารถใช้ได้ต่อเนื่องแต่ว่าก็จะมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน สเตียรอยด์เนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้กับทาหน้าเนี่ยซึ่งก็ใช้ทาหน้าได้นะครับถ้าเรารู้จักรู้วิธีในการใช้นะครับแต่ถ้าเกิดบางทีเราทาไปนานๆนะครับนานแค่ไหนจริงๆแล้วแต่คนบางทีตอบไม่ได้บางคนก็ประมาณ2อาทิตย์ถึง4สัปดาห์ขึ้นไปขึ้นอยู่กับ1ปริมาณในการทาความถี่ในการทา2ก็คือว่าความแรงของสเตียรอยด์ที่ใช้คือความแรงถ้ายิ่งแรงก็ยิ่งติดสเตียรอยด์ได้ง่ายคือพวกนี้เนี่ยสเตียรอยด์เนี่ยถ้าทาไปสักพักเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงที่เกิดได้หลักๆ2อย่างนะครับ2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือเรื่องของสิวสเตียรอยด์สิวสเตียรอยด์ก็คือเหมือนเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นสิวเนี่ยแหละแต่ว่ามันไม่ใช่สิวจริงมันเป็นเหมือนตุ่มอักเสบตุ่มแดงตุ่มหนองที่มันไม่มีหัวสิวในแบบนึงก็คือใช้ไปนานๆเนี่ยก็คือว่าจะมีอาการเหมือนผิวอาการเหมือนแดงแสบระคายเคืองง่ายแล้วยิ่งถ้าเกิดเราหยุดใช้ปุ๊บเนี่ยจะมีการเห่อมากขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าติดพยายามใช้สเตียรอยด์ไปแล้วเหมือนจะดีขึ้นช่วงหนึ่งแล้วพอเราหยุดอยากหยุดใช้ปั๊บมันมี rebound ก็คือมีการกลับมาแดงอักเสบมากขึ้นได้จากการที่เราหยุดสเตียรอยด์หลักๆก็คือมันก็จะมีเรื่องของสิวได้เรื่องของอาการที่มันมีการแดงระคายเคืองมากขึ้นจากการที่เราหยุดสเตียรอยด์ทั้งสเตียรอยด์มันเป็นสารลดอักเสบแต่พอเราหยุดใช้ปั๊บมันกับหน้าเราเหมือนกับว่าตอนนั้นมันเสียสมดุลไปแล้วนะครับเนาะพอหยุดใช้ไปปั๊บมันเลยทำให้มีอาการแย่ลง ถ้าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นผื่นอักเสบไม่เยอะนะครับนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คืออาจจะต้องหาสกินแคร์ที่สามารถช่วยลดอักเสบได้มันก็จะมีสารบางอย่างเนี่ยที่ใช้ในการลดอักเสบได้อาจจะค่อยๆดีขึ้นได้หมอว่าก็อาจจะลองเลือกผลิตภัณฑ์บางอย่างที่มีใส่สารที่ช่วยลดอักเสบในท้องตลาดมันก็มีให้เลือกอยู่หลากหลายพอสมควรก็อาจจะต้องลองพิจารณาดูแต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจเลยก็ปรึกษาหมอก่อนว่าเอ๊ะควรจะเลือก product ไหนดีที่เอามาใช้ถ้าฉันยังไม่อยากใช้แบบพวกสเตียรอยด์อย่างเงี้ยเราขอเลือกเป็นสกินแคร์ลดอักเสบได้หรือไม่อะไรเงี้ยครับมันก็มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายโดยเฉพาะกลุ่มเวชสำอางถ้าใช้เป็นอยู่แล้วใช้ได้แต่ว่าพยายามใช้เท่าที่จำเป็นนะครับถ้าดีก็คือควรหยุดใช้จริงๆดีที่สุดก็คือไม่ควรใช้เน้นการเป็นเรื่องของ prevention หรือการป้องกันก็คือพยายามดูแลผิวให้แข็งแรงนะครับก็คือแข็งแรงที่หมายถึงว่าการทา moisturizer ให้เสริมชั้นผิวหรืออาจจะช่วยลดอักเสบได้แล้วก็การหลีกเลี่ยงปัจจัยอื่นๆเช่นเรื่องของฝุ่นเรื่องของแสงแดดอะไรเงี้ยครับเนาะแล้วก็การใส่แมสนานๆอะไรพวกนี้เนี่ยก็คืออะไรที่มันจะกระตุ้นทำให้ผิวมันมีการอักเสบได้ง่ายขึ้นพวกนี้ก็คือควรพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปสัมผัสมันนะฮะประมาณนี้ครับ วิธีป้องกันไม่ให้ผิวติดสเตียรอยด์คือดีสุดคือไม่ใช้มัน ใช่ครับแต่ถ้ามันจำเป็นใช้ได้นะครับแต่ว่าก็คือจริงๆมีง่ายๆก็คือรู้หลักในการใช้มันก็คือ1ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับแล้วก็เลือกความแรงให้ถูกต้องนะครับแล้วเวลาใช้ก็คือว่าใช้เฉพาะบริเวณที่เป็นไม่ใช่แบบว่าบางคนแบบเป็นแค่บางจุดแต่ทาทั่วหน้าทาเผื่อไว้อะไรเงี้ยคือบางคนทาแบบลูบไปทั่วเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าอาการดีขึ้นก็ลดความถี่ในการใช้ลงจริงๆก็คือใช้ให้น้อยอย่าใช้นานนะครับแล้วก็เราเน้นไปที่เหมือนเสริมชั้นผิวบำรุงผิวดีกว่าก็คือทำให้ skin barrier เราแข็งแรงตลอดเวลาคือมันไม่ได้หมายความว่าเราจะแบบล้างหน้าเสร็จนอนเลยอะไรเงี้ยก็คือเป็นไปไม่ได้ก็คืออย่างน้อยก็คือก็ต้องทาบำรุงทาอะไรตามปกติให้เป็นเหมือนทำให้ติดเป็นนิสัยเป็น routine ของเราจริงๆผิวหน้าเราก็คือทำแล้วผิวตัวเราก็ต้องทำด้วย เหมือนกันแดดแหละครับทาหน้าด้วยก็ต้องทาตัวด้วย การติดสเตียรอยด์ผิวหน้าแพ้สเตียรอยด์หรือเป็นสิวสเตียรอยด์ก็คือยังไงก็ต้องหยุดสเตียรอยด์อยู่ดีนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสิวสเตียรอยด์เนี่ยก็คือจริงๆก็หยุดสเตียรอยด์ปั๊บนะครับแล้วก็อาจจะใช้เป็นกลุ่มพวกยาทารักษาคล้ายๆเหมือนรักษาสิวปกติรวมถึงการอาจจะให้พิจารณากินยาร่วมด้วยเช่นยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะต่างๆเนี่ยครับในการรักษาสิวแล้วก็ใช้พวกยาทารักษาสิวร่วมด้วยผื่นแพ้แบบแดงแสบระคายเคืองอะไรพวกนี้นะครับเนาะพวกนี้ก็คือว่าก็คือ1หยุดสเตียรอยด์2ก็คือว่าใช้วิธีการก็คือพยายามเลือกใช้สกินแคร์ที่มีสารช่วยลดอักเสบเหมือนกับปลอบประโลมผิวหน้าแล้วก็เสริมชั้นผิวเพื่อรอเวลาให้หน้าค่อยๆฟื้นตัว แต่ว่าพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ใช้กับผิวหน้าเนี่ยก็ต้องเบรกหรือพักใช้เท่าที่จำเป็นก็คืออาจจะใช้แค่โฟมล้างหน้าสูตรอ่อนโยน สกินแคร์พวกมอยเจอไรเซอร์ที่มันเหมือนช่วยเสริมชั้นผิวลดอักเสบไปในตัวนะครับแล้วก็กันแดดอะไรประมาณนี้ก็อาจจะต้องเลือกนิดนึงแต่ว่าพวกนี้น่ะแล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องของ product ที่มีพวกน้ำหอมเป็นส่วนประกอบอะไรพวกนี้ก็คืออะไรที่มันรู้สึกว่ามันมีโอกาสทำให้เกิดการแพ้หรือระคายเคืองได้ง่ายก็ควรเลี่ยงไปเลยนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็แค่เรื่องของการดูแลสุขภาพให้มันแข็งแรงก็คือว่าไม่เครียดอะไรเงี้ยมันแค่ประคับประคองค่ะเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับคือแพ้รุนแรงก็คือมีเป็นผื่นแดงเห่ออักเสบทั่วหน้าอันนี้ก็คือมันเขาเรียกว่าเหมือนเยินนะครับเป็นเยอะๆอะไรเงี้ยคือมันแดงอักเสบระคายเคืองมากซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงถ้าเป็นอักเสบเยอะๆจริงๆเนี่ยตัวสเตียรอยด์เนี่ยมีหน้าที่ในการช่วยให้มันหายเร็วขึ้นคือมันจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ แต่ว่าก็คือบางคนถ้าเกิดเป็นน้อยๆก็คือใช้ยาทาสเตียรอยด์แต่ถ้าเป็นเยอะๆจริงๆมันเห่อเยอะทั้งตัวทาแล้วมันเห่อเยอะก็คืออาจจะต้องกินยาสเตียรอยด์สั้นๆเพื่อช่วยให้อาการมันสงบได้เร็วขึ้นแล้วก็คือพอดีขึ้นปั๊บก็คือพวกสกินแคร์ที่เป็นพวกบำรุงผิวต่างๆเนี่ยก็คือทาเป็นยืนพื้นอยู่แล้วแล้วก็ต้องทาต่อเนื่องไปต่อให้หยุดสเตียรอยด์ไปแล้วด้วยแล้วก็ระวังปัจจัยกระตุ้นอื่นๆคือบางทีอ่ะผื่นแดงมากขึ้นจากการที่แพ้ครีมต่างๆแต่ว่าเราทำงานกลางแจ้งมีแดดมีเหงื่ออะไรเงี้ยพวกนี้ก็กระตุ้นให้อาการมันแย่ลงได้เช่นเดียวกัน ก็ต้องระวังด้วยครับ